สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินก็จะมาพูดในหัวข้อที่ว่า 8 วิธีตัดใจเมื่อไปหลงรักคนมีเจ้าของ เราลองมาฟังดูนะคะ เขาบอกว่า หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไปหลงรักแฟนชาวบ้านทั้งที่รู้ตัวว่า คือ เราเนี่ยนะคะ มีอาการหลงรักคนมีเจ้าของอยู่ เมื่อได้ฟังแล้วมันรู้สึกเจ็บจี๊ดขึ้นมาทันที ถูกต้องไหมคะ จริงๆมันไม่ใช่เรื่องผิดที่เราจะรักใครสักคน แต่หากรักผิดที่ผิดเวลา เราเองต่างหากที่เป็นทุกข์ เพราะความไม่สมหวัง เจอกันช้าเธอมีเจ้าของ เมื่อยามมองก็ได้แต่อิจฉา เรื่องการรักคนมีเจ้าของเนี่ยยังไงยังไงก็เจ็บ ไม่ว่าความรักนั้นเขามีใจให้กับเราด้วยก็ตาม แต่เราก็เป็นได้แค่ตัวสำรอง เพราะพวกเขาเหล่านั้นน่ะ ตัวจริง อยู่ เพราะพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยมีตัวจริงๆอยู่แล้ว วันนี้เลยมีมุมมองเล็กๆนะคะ ทำอย่างไรล่ะ ให้เลิกรักคนมีเจ้าของ 8 วิธีตัดใจนี้ช่วยคุณได้นะคะ 1. รักได้ก็ต้องรอได้นะคะ เขาบอกว่า ทุกอย่างต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้น คุณก็ต้องรอโอกาสที่ เขาเนี่ยจะโสดได้เหมือนกัน เพราะทุกอย่างมันไม่ มั่นคงแน่นอนหรอก ถูกไหมฮะ บางคนเนี่ยคบกันมา10 ปีก็เลิกลากันได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปถอดใจว่าเราคงหมดหวัง รอให้เวลาและโอกาสเหมาะเข้ามาหาคุณ สักวันหนึ่งอาจจะต้องแยก ย้ายกันไป เมื่อนั้นเราค่อยเข้าไปหาเขาอย่างภาคภูมิใจ โดยที่เราไม่ต้อง คือไม่ ตรง ไม่ต้อง ถูกตาหน้าด้วยว่าไปยุ่งกับ คนที่มีเจ้าของแล้ว จริงไหมคะ นะคะ 2 เปิดใจอย่าปิดกั้นตัวเอง นะคะ ก็คือว่าถึงจะบอกให้คุณรอเขา แต่ทุกอย่างมันก็ต้องมีลิมิตของมัน เพราะฉะนั้นเมื่อคุณรอ เมื่อถึงจุดหนึ่งที่คุณรู้สึกพอแล้ว ก็หันกลับมาเพื่อเปิดใจมองคนอื่นบ้าง หากคุณปิดกั้นตัวเองไปตลอด จะทำให้คุณพลาดโอกาส จะเจอคนที่ดีคนอื่นๆ ทำให้คุณไม่มีใครเลย และก็เหลือตัวคนเดียวในที่สุดนะคะ คือควรจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองบ้างเนี่ยนะคะ 3 ตัดใจสลัดความหน้ามืดตามัวออกไปซะนะคะ ก็คือว่าอย่ามัวมานั่งเศร้าเสียใจ ให้เพลียจิตเลย สิ่งแรกเลยคือต้องตัดใจ เพราะจริงๆแล้วเราอาจจะยังไม่รู้ตัวว่าที่เป็นอยู่ตอนเนี้ยรักหรือว่าหลงเขาอยู่กันแน่ อาจจะมีหลายเหตุผลที่ทำให้เราชอบคนคนนั้น เช่นความมีเสน่ห์ของเขาที่ชวนเคลิ้มเสียเหลือเกิน หรือความใกล้ชิดจึงทำให้เราหวั่นไหว แต่ไม่ว่าเหตุผลใดตัดอกตัดใจเสียดีกว่า เพราะของของคนอื่น ต่อให้แย่งมาจนได้ก็ไม่ได้มีความน่าภาคภูมิใจเท่าไหร่หรอกนะ 4. อย่าพยายามทำตัวออกห่าง แน่นอนที่สุดนะคะ 4 เนี่ยพยายามนะคะทำตัวออกห่างนะคะ แน่นอนที่สุด ถ้าหากเรายังหาโอกาส เข้าใกล้เขาอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะได้ใกล้ชิดพูดคุย เราเองจะยิ่งรักเขามากขึ้นจนยากที่จะตัดใจ ทางที่ดีควรหลบหน้าเขาไปเลย หรือถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็พยายามมองไปที่อื่น แทนการมองหน้าเขาแล้วกันนะคะ 5. มิตรภาพแบบอื่นก็ยืนยาวได้นะคะ บางครั้งคนที่คุณแอบรักนั้นนะอาจจะเป็นรุ่นพี่ อาจจะเป็นรุ่นน้อง อาจจะเป็นเพื่อน หรืออาจจะเป็นคนรู้จัก การที่คุณรักเขา คุณอาจรักเขาในบทบาทอื่น ที่ไม่ใช่คนรัก เพราะฉะนั้นนะคะ การที่คุณรู้สึกรักและรู้สึกว่าเขาเป็นคนดี อาจจะเหมาะสมแค่ในบทบาทของพี่น้องของเพื่อน เท่านั้นก็ได้นะคะ 6. รักแบบไม่ต้องครอบครองนะคะ หากคุณรู้สึกรักเขาจริงๆ รักคือการเสียสละนะคะ รักไม่จำเป็นต้องครอบครอง รักคือการที่เราได้เห็นเขามีความสุข เพราะฉะนั้นหากเขามีคู่ครองของเขาอยู่แล้วเนี่ยนะคะ แล้วเขาก็มีความสุขกับชีวิต ในเมื่อคุณรักเขาจริงๆ คุณก็ต้องอยากให้เขามีความสุขอยู่อย่างนั้น ดังนั้นนะคะ ควรคอยมองเขาอยู่ห่างๆ คอยห่วงเขาในลิมิตที่ควรจะเป็นนะคะ เรารักเขาได้ถึงเราจะไม่ได้ครอบครองเขา นั้นต่างหากคือความรักจริงๆ แล้วในวันใดที่เขาทุกข์วันนั้น ถึงเป็นเวลาที่เหมาะสมที่คุณควรจะเข้าไปหาเขานะคะ 7 นึกถึงบาปบุญคุณโทษ บอกตัวเองเสมอว่าเขาคนนั้นมีเจ้าของแล้ว ข้อนี้จะทำให้ศีลธรรมในตัวเราพุ่งออกมาเลย เพราะเขามีคนรักอยู่ เราไม่ควรจะไปยุ่งทำให้ครอบครัวคนอื่นต้องมีปัญหา ควรนึกถึงผลลัพธ์ที่จะตามมา หากเราเข้าไปข้อง เกี่ยวกับเขาคนนั้นมันจะแย่แค่ไหน หากเจ้าของเขารู้ เขารักกันอยู่ดีๆ เรากลับกลายเป็นมือที่สามไปทำลายความรักของคนอื่น ให้มองถึงตัวเราถ้ามีคนอื่นมาแทรกแซงทำให้รักเราร้าวฉาน เราเองก็คงเสียใจมากเช่นกันใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่ 8 เตือนสติตัวเองอยู่เสมอ เขารักเราได้ เขาก็รักคนอื่นได้ อันนี้ก็จริงนะคะ ข้อนี้ก็สำคัญค่ะ ตอกย้ำตัวเองเข้าไว้ หากคนนั้นๆ เขาทอดสะพานให้คุณด้วยความเต็มใจและคุณทั้งสองก็รู้ว่ามันผิดนะคะ นั่นเขาไม่ได้รักคุณหรอกนะ เขาอาจจะเห็นแค่เราเป็นของเล่นชิ้นใหม่ หรือเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ที่มาข้องเกี่ยวกับเรา แสดงว่าคนคนนั้นไม่มีความมั่นคงในความรักเอาเสียเลย เขานอกใจแฟนเขาได้สักวันหนึ่งเขาก็จะนอกใจเราได้เช่นกันนะคะ บอกว่ารักที่ผ่านมานะคะ เคยคิดว่าฟ้าดินใจดำแท้จริงแล้วเนี่ยคือว่าฟ้าเนี่ยนะแนะนำให้เราช้ำนะคะ รอคนใช่กว่านะคะ ก็เหมือนว่าเขาให้เรามาทดสอบตัวเรา แล้วรอคนที่ใช่กับชีวิตเราดีกว่านะคะ เขาบอกว่าอาการแบบนี้ใครไม่เจอกับตัวเองอ่ะไม่รู้หรอกว่ามันรู้สึกเจ็บยังไง แต่อย่างน้อยเมื่อได้รู้8วิธีปรับตัวให้ผ่านอาการหลงรักคนมีเจ้าของแล้วเนี่ยนะคะ ก็อาจจะช่วยให้เรามีมุมมองใหม่เกิดขึ้นบ้างไม่มากก็น้อยถูกต้องไหมคะนะคะ ยังไงแล้วนะคะ คนที่มีเจ้าของเนี่ยนะคะไม่ควรนะคะ ถ้าเขามีเจ้าของอยู่แล้วเรานะคะ ถ้าเราเป็นคนมีศีลธรรม เราไม่ควรจะเข้าไปก้าวก่ายนะคะ เพราะไม่นั้นเนี่ยเราจะปวดจิตทันทีนะคะ ยังไงแล้ว คลิปนี้จินก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ